เมื่อไรจะลดเนาะเทพเจ้าเอ้ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนแล้ว บ้านพี่ๆน้องๆเป็นไงบ้างเนาะครับตอนนี้ หายท่วมกันหรือยังครับ ค่อยๆเดินน่ะ ไหลแรงมากเลย อันนี้ยุบไปหมดแล้วนะครับ เมื่อวานท่วมถนน ขนาดยุบนะครับ ยังเป็นท้องทะเลอยู่เลย เปิดกระจกเลยก็ได้
เปิดกระจกถ่ายเด้อ
ฝั่งนี้ปิ่มเลย
ปิ่มนะคะน้ำเพิ่งจะลดนิดหน่อยเอง ถ้าเกิดวันนี้เขื่อนบางตะภาพที่ชัยภูมิปล่อยไปอีกก็
ข้างหน้าทางโค้งถนนก็พังมีกลวยตั้ง
อืม โหดูสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะ แรงมาก
มันท่วมถนนเมื่อวานเนี่ยล้น สูง
แต่ฝั่งนี้ฝั่งนะเอ่อฝั่งนี้แห้งเร็วเนี่ย
สายบุมกรุดรถ ไอ้กระบะขึ้นไปตกถนนเลย
น้ำแรง
น้ำพัดลงคลองโอ้นกหาปลากำลังหากินปลาเลย
ท้องนานะคะนี่กลายเป็นแม่น้ำและน้ำเชี่ยวค่อนข้างเชี่ยวด้วย
ดูข้าวโอ้โหถนนพัง อันนี้ถนนใหม่
ถนนเพิ่งทำใหม่อุ้ยมองไม่เห็นเลย
<laughs> ฮะ โอ้โห
ไม่เป็นไรบังพระบัง เนี่ยเอาแค่ที่เราเห็นนี่แหละไม่เป็นไรละ
ไม่เป็นไร นี่ท่อคอนเวิร์ตเป็นท่อสี่เหลี่ยมตรงนี้ขาดหมดแล้วมั้งเลย
โอ้ โอ้ข้างหน้ามีรถกู้ภัย
ข้างหน้า เหตุฉุกเฉินเลยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
หรือว่าเขาเตือนตรงนั้นทางขาดนะมันมีกลวยหรือมีอะไรตั้งขวาง
ทุ่งนาฝั่งนี้น้ำแห้งแล้ว
โอ้ได้ถนนใหม่ทั้งสายแล้วทีนี้ รับรองซ่อมแซมไม่ได้นะ
โอ้โหทอมแทมเพราะว่าทุกที่ดิ
ไม่ใช่มันมันเซาะน้ำใต้ดินไปหมดแล้วอะ
อันนี้ข้าวฝั่งนี้ยังยังไม่เป็นอะไรอ่ะ มีใครเป็นอะไรปะ
ไม่ใช่กู้ชีพเขาเอากลวยมาตั้งไงโอ้ดูใต้ดินมันเซาะไปหมดเลย ถ้ารถไปเหยียบนะเดี๋ยวล่วงไปเลยนะน่ะเผื่อ
ก็เนี่ยเมื่อวานนี้เอ่อ
เผื่ออะไรอะเผื่อน้ำหนักมันจะบิลงไปเฮ้ยมันไปหมดเลยน่ะ โอ้หายหมดเลย
ถนน
ไหนมาละ
ถนนด้านนู้น โดนน้ำซ้อพังไว้นะคะอันตรายถ้าเกิดน้ำไม่ลดเมื่อวานนี้ใครสัญจรนี่โอ้อันตรายมาก
โอ้ อันนี้น่าเสียดายเพิ่งทำใหม่
นี่ถนนเพิ่งทำใหม่ด้วย
อืม
โอ้ดู
โอ้ทำไม่ทันถึงปีเลยเนี่ยอ๋อตรงนี้มันเป็นท่อ โอ้
ฝั่งนี้น้ำแห้งแล้วนะคะ
เขายกยอหาปลากัน เปิดฝากัน
ฝั่งนี้ยังท่วมอยู่
นั่นเลยเว้ย
ถ่ายไปถึงไหนเนี่ย
ตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณ
พอแล้วกันมันตอนนี้มันมีมันมีแต่อันนี้ละ
เออ ตรงนั้นในฟาร์มฟาร์มนั้นยังไม่ ตรงฟาร์มเมื่อวานเขาประกาศให้ มาเอาปลาไปกินอยู่ปลามันล้นออก
อุ้ยป่านนี้ไปหมดแล้วปลา
โอ้ยมันจะเหลือเลย
โอ้แต่ตอนเขาประกาศมันกี่โมง
อันนี้ก็ลอยลากข้างบนหมดเลยนะเนี่ย
ลาดหมดเลย
นี่เขาทำอะไรกันเนี่ยตรงนี้ ยกยอมีท่อตรงนี้
น้ำก็
ไม่มีท่อ
ฝั่งนี้จะสูงนิดนึงแต่ก็ยังก็ยังท่วมอยู่ค่ะ
โอ้หาปลาเต็มเลย
ปากแหหาปลากัน
ยกยอ ได้ไหมเนาะ
โอ้มองไม่เห็น
โอ้ได้ได้ได้
<laughs>
เออ
ได้ไหมปลา <laughs> มาหาปลาหรือมาหาอะไร
หาปลาหาปลา
<laughs> โอ้ยเนาะ
โอ้มันจะไม่ท่วมยังไงปลา
ดอนพรุ่งนี้ก็ทำเวลาหน่อยเนี่ยตากผ้าไว้เต็มเลยไม่รู้ฝน
น้ำไม่มากแต่ว่าดี
อ๋อแถวนี้น้อย ลมมาแล้วเนี่ย ปิดนะเออจะถ่ายฟาร์มอ่ะ
แล้วแต่คุณปิดก็ได้มันยาวแล้ว
แค่นั้นแหละโอ้ยทางนี้ไม่ค่อยท่วม